ครับ สวัสดีครับ ผมพีเตอร์ Channel RL ครับ มาแล้วครับจาก Lazada นะ เอฟ ซี นี่นะฮะ ร้อยยี่สิบแปดจิกนะฮะ แล้วก็บวกหกนะฮะ เก็บข้อมูล ร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ ram หกนะฮะ โอ้โห Infinity นะครับ S Hot นะฮะ นี่ จี แปดห้า นะครับ มาถึงแล้วนี่ครับ มีอะไรบ้าง นี่ โอ้โห สีดำนะ สีกรมท่าหรือเปล่านะ โอเค นี่สเปคนะครับ Hello นะ จี แปดห้า นะ กล้องหน้า สี่แปด นะฮะ เลด Ultra นะ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะ โอ้ แบตเตอรี่นะ หกพัน แล้วก็มี Dust Link ด้วยนะฮะ บูตเกมด้วย เอาละ มีอะไรบ้าง นิดเปิดหน่อยแล้วค่ะ อ้อ มีนะ ข้างล่างจะมีสายชาร์จนะ ขอดูสายชาร์จหน่อยนะ ให้มาเท่าไหร่เอ่ย ห้าโวลต์คูณสองแอมป์นะ โอเค นะครับ แล้วก็สายชาร์จ ชาร์จเร็วด้วยนะ เอฟ ซี เนี่ย ว้าว ไม่ถึง ห้าพัน นะ เอฟ ซี สี่พันสามร้อย กว่าบาทเองนะ เอฟ ซี ถือว่าตอบโจทย์ได้ว่ากับสเปคนี้นะฮะ เอฟ ซี อ่ะสลีดึงอะไรแป๊บนึง มีอะไรบ้าง เอาตรงนี้ใส่ซิมนะ ได้สองซิมแล้ว แล้วก็ memory card นะฮะ แล้วก็มีกล้องนี่ด้านหลังมี เอ มีแฟลชด้วยนะฮะ นี่เสียงด้านข้างเนี้ย เปิด power ตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี เอาดึงช้าๆ
เอาออกมา
เอาดึง
เอา
ว้าว ได้ได้ใส่ตรงนี้เลย ไว้ อืม โห สวยงามนะ เอฟ ซี เอาเปิด เปิดเครื่องไหม ไม่ได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดนะ โอเค
นะ
เปิดเครื่องด้านข้าง
โอ้ยนี่
เฮ้ย เปิดแล้วยัง
ชาร์จแบตก่อนหรือเปล่า
ต้องกดนิดหนึ่งนะ เอฟ ซี นี่มาแล้ว Android นะคงจะเป็นล่าสุดหรือเปล่านะ Android สิบเอ็ด นะ เดี๋ยวขอสักรอสักครู่นะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างใน โห ดูนะ สุดยอดความสวยงามนะ อ่ะ
ต้องชาร์จแบตตรงนี้ก่อนนะ
โอเอส นะฮะ อ่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง อ๋อ มีที่จิ้มนะ เข็มนะ
เอาออกยังไงดีอะ
อ่ะ โอเค แล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
นะ อ๋อ ใส่ภาษานะ เอฟ ซี
ภาษาไทย
เอ่อ ภาษาไทยนะ โอเค เริ่ม อย่าลืมใส่ Wi-Fi ด้วยนะ
ว้ายมันเปิดยังไงนะ
ประเทศ
โอ้โหกดตรงนี้เลยนะ
ต้องใช้เวลานานนะ
โอ้ไม่รู้
มีการ์ดอะไรเนี่ย
ก็มือ
มีคู่มือเออมี เคสให้ด้วยนะ เอฟ ซี
มันไม่เกิดอะ
มีกระแผ่นกระจก ใสนะแล้วก็เป็นกระจกนะฮะแผ่น แผ่นกันนะเป็น เป็นแผ่นพลาสติกนะ เอฟ ซี ไม่ได้เป็นแผ่นกระจกนะ เอฟ ซี
ไปเนี่ย
เลือกประเทศไทยครับถัดไปครับ เอฟ ซี ใส่ซิมอ๋อไม่มีซิมนะข้ามไป ข้ามไปก่อน
ข้ามไปเกลือ
ข้ามเติม Wi-Fi นะ เอฟ ซี สามารถมองเห็นสองย่านนะ เอฟ ซี ทั้ง สองจุดสี่ นะครับกับ ห้าจี นะ เอฟ ซี ต่อได้แล้วนะ เอฟ ซี กดถัดไป
รอแป๊บหนึ่ง
โอเคมาแล้วนะครับเลือกแอปข้อมูลต่างๆถัดไปนิสลิน
โอเค
ดึงข้อมูลสามารถดึงข้อมูลจาก ข่าวได้เลยนะครับ เอฟ ซี ลงอีเมลนะ เอฟ ซี แล้วก็ตอบรับยอมรับ เรียบร้อย ถัดไป โอ้โห แปดกดปุ่มนี้ power ครับแปดวินะครับในการเปิดปิดนะฮะ เอฟ ซี สวยงามนะมาดู Android นะครับ รุ่นไหน Android สิบเอ็ด นะครับ เอฟ ซี รุ่นนี้สามารถใส่หมายเลขได้ หนึ่ง สอง ซิมนะครับแล้วก็สถานะ นี่นะเสียบ S X O S นะครับ เจ็ดจุดหกศูนย์ นะครับหกนะฮะ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะฮะ กล้องแปดล้านด้านหน้าด้านหลังสี่แปดล้านนะ ใช้ Helio นะ จี แปดห้า แบตเตอรี่นะฮะ หกพัน ความกว้างนะ Android สิบเอ็ด นะครับ เอฟ ซี มีฟังก์ชันนะปัด ค้างเอาไว้จะมีแถบด้านข้างนะ เอฟ ซี นี่กดค้างตรงนี้นะ นี่ฮะโอเคเก่งนะนี่กดค้างไว้บริเวณนี้ นี่ขึ้นมาแล้วนะเป็นเมนู pop-up นะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะ เอฟ ซี ตรงนี้ความสามารถเหลือหลายนะ ความแสดงความสว่างนะครับถนอมสายตา wallpaper นะ ธีม สีมืดก็มีนะ เอฟ ซี นี่ นี่นะ ถนอมสายตานะฮะ เปิดปิด อ่ามันจะเปลี่ยนสีนะอุ่นสีนะ เอฟ ซี กลางคืนกลางคืนนะ ดูที่เก็บข้อมูลนะนี่ ถูกต้องเลยนะ เอฟ ซี มีหมวดสำหรับเด็กด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี นี่ ลองเล่นดูนะ เพื่อสุขภาพนะ นี่มาราธอนนะ power สามารถปรับพลังงานได้นะ เอฟ ซี นี่จะเอาแบบไหนนะ ฟังก์ชันพิเศษนะฮะ มีอะไรบ้างนี่ฮะ แบบเทอร์โบ โหมดเกม Smart Planet นะ มันสามารถขึ้นมาด้านข้างของเราเมื่อกี้นะ กดค้างไว้นะ นี่มันจะขึ้นมาให้นะ เอฟ ซี เปิดนะ จะมีระบบสั่นก็ได้นะ ต่อไปมาดูย้อนกลับ ย้อนกลับนี่ฮะ สามารถเปิดตำแหน่ง นี่ปิดเปิดย้อนกลับได้นะ บนขวานะทำท่านะ นี่สามารถเปิดเสียงพลิกถ่ายภาพด้วยสามนิ้วนะ บันทึกภาพด้วยสามนิ้ว ใช้งาน พลิกเพื่อปิดเสียงเปิดเสียงนี่ฮะ คว่ำแล้วโหสุดยอดนะ เปิดเอาไว้ ลายเส้นเพลงนะ นี่กดเพลง กดซีนี่วิธีการทำของเขา เปลี่ยนเพลงนะอ้าวฟังก์ชันเยอะนะ แตะเพื่อปลุกนะ กดโอ้หนึ่งสองครั้งหนึ่งสองเวลามันนอนนะ เอฟ ซี อ่าเปิดเอาไว้ ยกไปที่หูนะ นี่ ยกแล้วก็ติดเลยนะ นี่ โอเคอัจฉริยะในการเปิดนะ เนี่ย เปิดหน้าจอแบบอัจฉริยะ นี่ โอ้โห หยิบมานะ ก็น่าจะมีผู้ช่วยวิดีโอด้วยนะ เอฟ ซี มีฮะ นี่ สามารถที่จะปิดเปิดได้นะ X Cloning นะ เอฟ ซี ทำได้หลายแอปนะฮะ โหมดพลังงาน เนี่ย ควบคุมไว้นะ การเข้าถึงนะครับ นี่ นี่มีฟอนต์มีอะไรเยอะแยะเลยนะ อัปเดตระบบดูนะ เอฟ ซี มีใหม่ล่าสุดหรือเปล่ามีระบบนี่ฮะ ระบบนะ เอฟ ซี มาที่ระบบการนำทางนะ มีสามแบบนะ เอฟ ซี นี่ฮะ มีปุ่มนะ นี่จะเลือกแบบไหนนะ นี่ฮะ แสดงให้ดูนะ เอฟ ซี นี่ ทุกอย่างนะ ลองเข้ามาดู YouTube นะ เอฟ ซี อันนี้ YouTube Music ก็มีนะ